ค้นหาบ้านที่ตอบโจทย์สำหรับทุกคนในครอบครัวอยู่หรือเปล่า บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ในโครงการสัมมากร สาม บนถนนสามวาหลังนี้คือคำตอบ บนเนื้อที่ หกสิบสอง ตารางวา บ้านที่หันหน้าไปทางทิศใต้เพื่อรับลมเย็นสบายตลอดทั้งปี พร้อมพื้นที่จอดรถกว้างขวาง เข้ามาด้านในจะพบกับพื้นที่พักผ่อนส่วนกลางขนาดใหญ่ โปร่ง โล่ง สบาย รองรับทุกกิจกรรมของครอบครัว พร้อมรับชุดโซฟาและโต๊ะทานอาหารชุดนี้ไปเลย ถัดมาคือห้องครัวขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง จะทำอาหารมื้อเล็กหรือมื้อใหญ่สำหรับทุกคนในบ้านก็สะดวกสบาย พร้อมเตาแก๊สและที่ดูดควัน และนี่คือไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของบ้านหลังนี้ ห้องนอนชั้นล่างถึง สอง ห้อง มอบเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ได้พักผ่อนอย่างสะดวกสบายและปลอดภัย ไม่ต้องกังวลเรื่องการขึ้นลงบันได หรือจะปรับเป็นห้องทำงานก็ลงตัว ชั้นบนยังมีห้องนอนอีก สาม ห้อง ให้ความเป็นส่วนตัวกับสมาชิกทุกคนในครอบครัว พร้อมห้องน้ำรวม สาม ห้องที่ใช้งานได้อย่างเพียงพอ ด้านหลังยังมีมุมนั่งเล่นส่วนตัวและพื้นที่สนามหญ้าสำหรับการพักผ่อนในวันสบายๆ บ้านหลังนี้ไม่ได้มีดีแค่ฟังก์ชัน แต่ยังตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ ใกล้โรงเรียนเอกบูรพา หมดห่วงเรื่องการเดินทางของลูก ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูเชื่อมต่อชีวิตคนทำงานเข้าสู่เมืองได้อย่างรวดเร็ว และยังอุ่นใจเพราะใกล้โรงพยาบาลชั้นนำ ห้างสรรพสินค้า และตลาดมีนบุรี บ้านที่อบอุ้มความสุขของครอบครัวสามวัยหลังนี้ ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พร้อม สอง ห้องนอนชั้นล่าง ในราคา ห้าล้านห้าแสนบาท ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนทั้งหมด นี่คือบ้านที่พร้อมส่งต่อความสุขและความทรงจำดีๆ ให้กับครอบครัวคุณ